สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official พี่น้องเขาบ่ได้พ้อกันหลายมื้อเลยนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย ไม่ได้พ้อกันหลายมื้อเลยนะครับ สาน่าจะ3 วันแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ มามื้อนี้มาพ้อ มื้อนี้นะครับ <laughs> โอ้มามื้อนี้มาพ้อมื้อนี้มาพ้อกับมื้อเลขออก พ้อกันกับมื้อเลขออก
ถ้ารู้ได้ แล้วพระเอก
ฮะ ยังตัวเก่า จับได้ตัวเก่าบ่
เออ
จุดระเบิดธูป
จุดแล้ว
โอ้ย เอี
จับได้ตัวไหน
แม่ ไม่รู้ จับได้ตัวใดก่อนเจ๊ ตัวเก่าคือตัวไหนอ่ะ สาธุถ้าไหวแม่ครับมา ให้เดินทางมาใส่มาใส่ตลอดปลอดภัยมีเงินมีทองมีโชคมีลาภ ไหลมาเทมาให้คนฮักคนหอมคนนิยมชมชอบ มีแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆนะสาธุให้ ลำลำรวยๆเรื่องครอบเรื่องครัวด้วยสาธุแม่เอ้ย เอ้าจับอยู่บ่เฮา เอ้าจับจักสองหน่วยก็ได้เอ้า จับสองหน่วยก็ได้สาธุ โชคถูกๆแม่นี่ ปังๆเด้อแม่เด้อ ขอสองตัวก็พอดอกบ่หลายตัว ขอสองตัวสองตัวนะแม่นะ
ที่ร้านจุดธูปยัง จ้าได้อะไรจ้า
35สองตัวพอแล้ว อันนี้มันจะใส่นี่
เอียงมาหัน
เลขเก้า
มีอยู่นะลูก62มีนะคะ มี62
62เป็นหยังมันเป็นเลขอิหยัง62
นี่มา62นั่นเลย
บ่แล้ว
อ๋อ
อ๋อคือว่าจั่งซั้นคือว่าแปลงซั้นเนาะบัดนี้หั้น
เลขแม่ฮันนี่เลย2662วันเสียชีวิตแม่ฮันนี่
คือว่าแปลงซั้นเนาะไสเบิ่งกันน่ะเลขอิหยังทันได้เบิ่ง
จ้าก็นี่ไงวันเสียชีวิตแม่ฮันนี่
บ่แม่นนี่แหม
เพิ่นไม่ตะเลขเข้าเลยสู
ได้ตัวใดก่อนว่าหั้น
02 นี่เดียว
03 03กับตัวใด ฮ่า
ตัวนั้นล่ะ
ไหนๆตัวไหนเอาโชว์สิ เอาใส่ล่ะ อันนี้มันใส่นี่
มาเอาเด็ดด้วยจ้ามีอยู่เด้อนี่
<laughs>
อีอี ตัวเดิมเลย
330ก็มีนะคะ
ฉันจับได้ตัวไหนวะเมื่อกี้เนี่ย ไม่มีแล้วเลข35ไม่มีแล้วจับได้35เมื่อกี้
มาเอาได้ค่ะดูได้นะคะ
ที่ว่าแกจับได้03
บ้างได้ค่ะ
ใช่ไหม
มีอยู่หรอกมีหรอก
ไม่มีแล้วทุกคนไม่มีแล้ว
ประเดิมให้แม่เนี่ยโอ้ยล่ำสอดแจ้งเลยนะ
สามใบชุดเท่าไหร่ครับ
สามใบ3,500เวลา
สามใบ3,500
ค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย10
ฮะ
ใบ
คือว่าหลายแต่หัน
สามใบ 400
ไป บ่ได้ขายคักคัก
ที่ไปที่หอด 3,500
โมเมที่แรกแล้วถาม10 ใบนะ
3ใบ3,500พะนะ ตายแล้ว
สามใบ 400 จ้า
อาจจะเป็น 3553ก็ได้นะ
อาจจะเป็นสามหามาเลย
เออ เลขอายุแม่ฮันนี่ไง
สามใบ 400 แม่นบ่
สามใบ 400เอาน้ำแม่เนี่ย
ซ้ำกัน
เลขแม่อายุแม่ฮันนี่ไง53เนี่ย
ประเดิมแม่เลย
เออ
53
เอาน้ำแม่น้ำแม่
3553ใจเย็นหนูว่าสักแล้วนะ อ้าว
เลขนี่ครับขึ้นมาเลย
ฮะจริงนะ
เลขอะไร
เลขพศ
บ่แล้ว
ตายนี่ยายคนนี้บอกว่า35ไอ้3,500ยายคนนี้บอกไง
นี่ลูก 30
โอ้ยมีแต่สุดใหญ่53 บ่กล้าเอาดอก
ได้ชุดใหญ่เอาเลยนะคะชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไม่กล้าเอาแล้วมันใหญ่เกินไป
เอาได้นะ ให้แตกโชคลาภตรงนี้ค่ะ
รถตัวเดียว อ้าว เลขตัวเดียวเดี๋ยว
แบ่งคนละ 5 ใบก็ได้นะ ชอบตัวไหนแบ่งได้
ใหญ่โพดใหญ่โพด
แบ่งให้
เดี๋ยวตัวนี้มันย่างสองใบ ลูก
เลขมันสวยนะ
62เอาบอ6226แม่นี่นี่ลูกเอาบอ นี่ เบิ้งเอาเลือกเอา
เลือกเลยค่ะชอบกัน
ร่วมกันบ่
ร่วมกันได้ค่ะแยกกันได้ค่ะ
แม่ให้ปังๆนะวันนี้
จ้า
ชุดหนึ่งแยกของหนูมันเอาไปเลยเด้อชุดหนึ่ง 30
ปัง ปังปังรวย
เอาน้ำแม่เลยลูก
แม่ฮันนี่ให้ปังปังเฮงเฮง
นี่เดี๋ยวเรียกหนู
สวยสวย
รวยจ้าสวยไหมครับ
แต่ว่า เหมือน
เฮงเฮงนะแม่เด้
อยากให้เอาตัวนี้นะกับ
ภาพตัดต่อ
อวันนี้ให้
ตัวนี้เนี่ย
มันสวย
เฮงนะวันนี้
เพราะว่าเลขมันหลายอยู่
สวยมาก
เนี่ย
โอ้ยอยากได้อยู่หั้นบ่กล้าซื้อดอกมัน หลายใบโอนแพงโพด 3,500ว่าซั้น เลข5335แม่เอ้ยแม่จ๋า
เขาคอยนี่เขาคอยแค่นี้
นี่แหละครับ
4 5 6 8
ไม่ได้
4 8 12 12กับ680
บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อเลยพี่น้องนะครับขอให้ เห็นบ่ เห็นคือละเห็นบ่เอา แม่เพิ่นอาจสิให้แล้วก็ได้เอา เอานั่นล่ะเอาเนาะ คือจั่งว่าล่ะพี่น้อง
62เด็กแม่นี่
เอา เบิ่งนำกัน เห็นนำกันอยู่ดอกเนาะเรา สาธุแม่ขอให้ ลูกถูกเด้องวดนี้เด้อ
ครับผม
อุ๊ยน่ารักจัง
ของหนู608
น่ารักจังเลยครับอ้วง เธอคนเด่นคนดีคงลืม ยังก่อ อะไรครับ ถึงจะลืม ให้สงสารสักหน่อย เท่าไรแม่
คนละ50 บาท
ใจตามพี่ไป ได้ รอย ฝากความรัง สาธุสาธุสาธุเอาพี่น้องครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อโอ้ย อย่าลืมกันเด้อ เอาให้เบิ่งหน้าก่อน ว่าสิจื่อหน้าบ่ได้ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลากันไปแล้วนะครับไปพ้อกันคลิปหน้า นะครับอันนี้ ละน้อย ละน้อยเด้อละน้อย จื่อไว้ ละน้อย ละน้อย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 จื่อไว้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายครับ